เครนยกสินค้า เครนขนถ่ายสินค้านะครับพี่น้อง อยู่หน้าท่าศรีราชาฮาร์เบอร์ ครับผม ศรีราชาฮาร์เบอร์นะครับพี่น้อง จอดเรียงกันใส่ลาอยู่พี่น้องเอ้ย สินค้านำเข้ามาเดินทางขนถ่ายด้วยเรือนะครับพี่น้อง คันใช้เครื่องบินมันก็มาบ่น้อยๆ เนาะพี่น้อง รถก็แล่นมาบ่ฮอดกันนะครับ ก็จำเป็นต้องเรือนะครับพี่น้อง ลำน้อยไคแน่ บาดนี้แต่ละลำพี่น้องเอ้ย พวกเนี้ย จักน้อยจักใหญ่ปะปนกันไป 20,000 30,000 40,000 ฮอดแสน ฮอด 150,000 160,000 ตันก็มีนะครับพี่น้อง เรือบรรทุกนี่ สุดยอดว่าฝีมือของมนุษย์นี่เฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศนั่งเรือกลับบ้านครับพี่น้อง ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับพี่น้อง เรือแยบเรือก็จอดเต็มนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ก็เลยเอามาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปนะครับพี่น้อง
เอามื้อเช้าผมก็จะมาพอรถ
พี่น้องผู้บ่ทันได้เห็นเรือใหญ่ก็เบิ่งเด้อพี่น้อง ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาขี่ไปหาปูหาปลามันติดบ่